สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูนิ้งนะคะ พบกันในกิจกรรมสมุดวาดเล่น วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆวาดภาพ ผักสดๆ มีประโยชน์จ้า ค่ะก่อนที่เราจะไปวาดภาพกันนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ชื่อของผักต่างๆกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ผัก
Vegetable.
หน่อไม้ฝรั่ง
Asparagus.
ข้าวโพด
Corn.
แครอท
Carrot.
ฟักทอง
Pumpkin.
หอมหัวใหญ่
Onion.
มันฝรั่ง
Potato.
บรอกโคลี
Broccoli.
มะเขือเทศ
Tomato.
ผักชี
Coriander.
พริก
Pepper.
ขิง
Ginger.
กะหล่ำปลี
Cabbage.
แตงกวา
Cucumber.
ถั่วลันเตา
Green peas.
มะเขือม่วง
Eggplant.
พริกหวาน
Sweet pepper.
เห็ด
Mushroom.
ดอกกะหล่ำ
Cauliflower.
ค่ะหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ชื่อผักกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวาดภาพผักกันนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือกระดาษ เอ สี่ และสีไม้ค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆมั่นใจในการวาดนะคะ เด็กๆใช้สีไม้สีดำเลยนะคะ การที่เราใช้สีไม้สีดำในการวาดเลยนะคะ เราจะได้สีของเส้นที่คมชัดกว่านะคะ และก็ฝึกความมั่นใจของเด็กๆด้วยนะคะ ในการวาดเลย ฝึกความมั่นใจของเด็กๆในการลงมือวาดนะคะ โดยที่เราจะไม่ใช้ยางลบนะคะ เด็กๆจะวาดออกมาเป็นรูปแบบไหนก็ได้นะคะ เราต้องฝึกฝนไปบ่อยๆนะคะ เด็กๆก็จะวาดภาพเก่งนะคะ ภาพแรกที่คุณครูวาดก็คือแครอทนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะวาดบรอกโคลี เด็กๆลงมือวาดตามคุณครูเลยนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มวาดจากด้านบนก่อนนะคะ อ่า แล้วลากต่อมาคืออะไรคะเด็กๆ พริกนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็วาดจากกลีบด้านบนมาอีกนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า ผลมีลักษณะกลมๆนะคะ คืออะไรคะ มะเขือเทศ ต่อไปเราจะวาดจากจุกกลางของ ผลอันนี้ก่อนนะคะ อ่า เด็กๆลากมาตามคุณครูเลย ก็คือฟักทองนะคะ ต่อไปวาดจากใบก่อนนะคะ ลากออกมาแบบนี้ แล้วลากด้านบนขึ้นไป จะได้เป็นข้าวโพดนะคะ ต่อไปเราเริ่มจากวาดด้านล่างนะคะ ตามตัวอย่างที่คุณครูวาดเลยนะคะ จะได้เป็นผักกาดขาวนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆวาดจากจุกด้านบนนะคะ ลากตามคุณครูมาเลย จะได้เป็นมะเขือม่วงนะคะ ลักษณะผักนะคะจะใกล้เคียงกันนะคะ เวลาเด็กๆอยากวาดภาพผักอะไรหรือของอย่างอื่น ให้เด็กๆสังเกตลักษณะของสิ่งนั้นก่อนนะคะ จะได้ภาพที่ใกล้เคียงของจริงนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปเริ่มระบายสีได้เลยค่ะ เวลาเด็กๆระบายสีนะคะ ผักนะคะจะใช้สีที่เหมือนจริงนะคะ เด็กๆไม่สามารถใช้สีได้ตามใจตัวเองนะคะ เพราะว่าเป็นผักนะคะ เราต้องระบายสีที่เหมือนของจริงนะคะ เวลาเด็กๆวาดภาพแล้วเด็กๆต้องสังเกตสีตามจริงด้วยและระบายสีตามของจริงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักสดๆของเรานะคะ วันนี้เด็กๆนะคะ ได้วาดรูประบายสีเป็นการผ่อนคลายกันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืม เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะผักสดๆนะคะ ซึ่งมีทั้งวิตามินและเกลือแร่นะคะ ทำให้การขับถ่ายของเด็กๆนะคะ สะดวก และทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย